ไฟไหม้รถเทรลเลอร์ติดแก๊สขนเม็ดพลาสติกมาและอย่างที่บอกว่ามันหวาดเสียวมากเพราะอะไรเพราะว่าไปไหม้อยู่หน้าปั๊มน้ำมันเลย นี่คุณผู้ชมไปดูภาพกันครับ
เรียบร้อยรถแก๊สระเบิด ล้ม
ควันดำขโมงเลยครับ เป็นภาพขณะที่ไฟกำลังไหม้รถเทรลเลอร์ที่ขนเม็ดพลาสติกมาเต็มคันหน้าปั๊มน้ำมันบริเวณสะพานสี่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
เรียบร้อยรถแก๊สระเบิด
รถคันนี้เป็นรถแก๊ส เอ็น จี วี ด้วย คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่ามันเหมือนระเบิดขึ้นมาด้วยนะ แล้วมันก็ทำให้แก๊สรั่วเกิดประกายไฟขึ้นมาจากถังแก๊สลูกด้านล่างสุด
น่ากลัวชิบหายรถแก๊ส
มันระเบิดทั้งหมดประมาณหกลูกด้วยกัน หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็ใช้เวลาดับไฟประมาณสิบนาทีได้คนขับรถเทรลเลอร์คันนี้บาดเจ็บกู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ ชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้นบอกว่าตกใจเสียงระเบิดวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างเดียวเลย แล้วก็ตะโกนบอกว่ามันเป็นรถแก๊สด้วยนะ จังหวะนั้น เด็กที่ร้านก็ออกไปดูแล้วก็บอกว่าไฟไหม้รถเทรลเลอร์ ขณะที่คนขับรถเทรลเลอร์เนี่ยบอกว่า จังหวะที่เขาขับมาคล้ายๆกับว่าต้องเบรกหักหัวแบบนี้เพราะว่ากลัวว่ารถจะพุ่งเข้าปั๊มน้ำมัน นี่ก็เลยเหมือนพยายามจะหักหัวไปทางอื่นนะนะเบื้องต้นไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับส่วนสาเหตุที่แน่ชัดเดี๋ยวรอตำรวจไปสอบสวนหาสาเหตุต่อไปนะ